ความคืบหน้าคดีธุรกิจทุนจีนในประเทศไทย นายชูวิทย์เข้าชี้แจงคณะกรรมาธิการปราบปรามการทุจริต พร้อมโชว์หลักฐาน กรณีเจ้าหน้าที่รัฐ เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนจีนในประเทศไทย และขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของนายสันทนะประยูรรัตน์ คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาเรื่องร้องเรียนของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสันทนะประยูรรัตน์ อดีตข้าราชการตำรวจสันติบาล ว่ามีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาในประเทศไทยหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้เริ่มดำเนินการประชุม โดยให้นายชูวิทย์ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ ตั้งแต่การเปิดเผยเรื่องนายทุนจีนในไทย รวมทั้งการมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเอี่ยวกับกรณีดังกล่าว
กลุ่มธุรกิจคนจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย กลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้มาหาช่องทางในการ หาผลประโยชน์หรือทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เริ่มแรกก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เล็กๆหาช่องทาง ต่อมามีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ วิธีการของพวกนี้ก็คือพยายามใกล้ชิดกับผู้มี อิทธิพล หรือมีตำแหน่งใน ราชการ ไม่ว่าตำรวจ ไม่ว่าทหาร ไม่ว่านักการเมือง